สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมพาทุกคน ไป วัดร่องขุ่นจังหวัดเชียงรายนะครับ อันนี้ เส้นทางที่จะเข้าไปนะครับ ก็เป็นเส้นทางไปน้ำตกขุนกรณ์เช่นกันนะครับ หรือจะไปทางลัด ไปแม่สวยได้นะครับ เราจะเลี้ยว ซ้ายตรงนี้นะครับ จะทันหรือเปล่า ทันอยู่นิดเดียวครับ เนี่ย อันนี้คือ เส้นทาง เข้าวัดร่องขุ่นนะครับ ก็จะจอดตรงนี้ได้นะ ทางซ้ายตรงนี้นะครับ มีหรือเปล่ามีอยู่นะฮะ จอดได้ แล้วก็เป็นทางที่หลายๆคนก็ แวะมาจอดข้างนี้มันมี2โซนนะที่โซนด้านหน้านะครับ วัดสวยมากครับทุกคน ดูนี้ สวยมากๆครับวัดร่องขุ่นจังหวัดเชียงราย นี่นะ ทางเที่ยวต่างชาติก็มาเที่ยวกัน เดี๋ยวผมไปดูลานจอดรถแล้วกัน ลานจอดรถเนี่ยจะมี หลายอย่างนะหลายโซนนะครับเป็นโซนกว้างๆด้านหลังวัดนะครับข้างวัด นะ นี่ครับเส้นทาง นี่ลานจอดรถอยู่ตรงนี้ครับ ไม่ไกลฮะทุกคน ที่ลานจอดรถกว้างๆจอดได้ตั้งแต่รถยนต์มอเตอร์ไซค์รถบัส นะครับ ต้อนรับนักท่องเที่ยว ได้เยอะเลยครับ เนี่ย นี่โซนข้างวัดนะครับ เนี่ย จอดโซนด้านหลังครับ สามารถจอดได้นะครับทุกคน เป็นวัดที่ สวยมากๆระดับโลกเลยครับ นี่ลานจอด ตอนนี้ ปรับภูมิทัศน์ได้ สวยมากๆนะรถจอดรถก็มีโซนด้านในอีกนะ นี่นะทุกคน เดี๋ยวผมจะขับรถรอบๆแล้วกัน นะจนถึงทางออกอีกทางอีกอันหนึ่งนะครับ ตอนนี้นะ นี่คือทางออกครับ เราก็เลี้ยวซ้ายตรงนี้ ภูมิทัศน์ที่สวยมากๆครับ ทุกคนดู สามารถจอดรถตรงนี้ก็ได้นะถ้ารถไม่พอนะครับ หรือบางคนก็มาส่งก็จะมาจอดตรงนี้นะครับ เพื่ออ้อมไปรับ นักท่องเที่ยวหรือเพื่อนๆที่มาด้วยกัน บางคนเคยมาแล้วเนาะ ก็มาส่งเนี่ย แค่บริเวณวัดเนี่ยก็คือสวยมากๆแล้วนะครับ เนี่ย มีโอกาส นะครับ ก็มาเที่ยววัดร่องขุ่นได้นะครับ วัดอาจารย์เฉลิมชัยวสิมิพัฒน์นะครับ วัดที่สวยมากนะตามป้ายตรงนี้เลย นะลานจอดรถ วัดร่องขุ่นครับ อย่าลืมมากันนะครับทุกคน